ไปเที่ยว ไปเที่ยวนั่งรถบัส
Daa ni pili.
อาหารเช้าเรามาแล้ว นี่ ตอนนี้กาแฟเราก็มาถึงแล้วนะคะ เราก็ดื่มกาแฟกับคุณสามี นี่ Have a good day. Enjoy your coffee. Have a good day on Sunday. ดื่มกาแฟค่ะ ชื่นใจ จะได้ลูกบอลบ่เนาะ เอาหยิบได้แล้ว เอาหยิบได้แล้ว สีฟ้า สีฟ้า เลือกเอาแต่สีฟ้า ได้แล้ว โอ้ย ได้แล้ว โอ้ย จบแล้ว มาถึงแล้วทุกคน Edinburgh คนเยอะมาก
Yes, we're heading going to the bottom for the
Crowd size, weight, IQ, and acid.
โอ้ย มากินข้าว อันนี้อะไร ซุป ลูก น่ากินมากทุกคน มีกุ้งด้วย นั่นของสามี ทานอาหารให้อร่อยนะคะ สามีสายเปย์อีกแล้วนะคะ ซื้อเสื้อให้อีกแล้ว ป๊าด บ่ย้านคนเลย <laughs> บ่ย้านคนเลย <laughs> บ่ย้านคนเลย
Take off, but the get full, then take off the middle.
ไปแล้ว <laughs> ไปย่างจนเมื่อย มานั่งถ่ารถ นั่งถ่ารถ นั่งถ่ารถบัส อันนี้ก็สิเป็นคิวรถบัสเด้นี่พี่น้อง คิวรถบัส รออยู่นะคะ รอคิวรถบัส ของสถานีรถบัส นั่งรอกับสามี บ่ฮู้ว่ารถบัสมาหรือยัง คันนี้หรือเปล่า บ่ฮู้ คันสีเขียวนี่เนาะ เพราะว่าตอนมาก็นั่งรถบัสคันสีเขียว บ่ฮู้ว่าตอนไปสินั่งคันสีเขียวบ่ ก็นั่งรออยู่ เที่ยว Edinburgh นะคะทุกคน คนหลายหลาย คนหลายแฮง คนปานปวกเอาโลด <laughs> คนหลายหลาย เที่ยว Edinburgh อากาศดีเด้ มื้อนี้อากาศดี ฝนบ่ตก ตอนแรกนึกว่าฝนสิตก ฝนไม่ตกนะคะทุกคน อากาศดีมาก 4 โมงครึ่งมั้งรถบัสมา ตอนนี้ยังบ่ทันได้ฮอด 4 โมงอยู่ มานั่งถ่าก่อน สามีปวดขา โอเคพี่น้อง เฮาก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปพี่น้อง เว้าแฮงบ่ได้ คนหลาย คนเยอะมาก เดี๋ยวสิหันกล้องให้เบิ่ง คนเยอะนะคะทุกคน สามีก็นั่งเบิ่งโทรศัพท์ รอรถบัส รถบัสก็นี่แหละ ยังไม่มานะ บ่ฮู้ว่าคันเขียวหรือเปล่า เอ้า นกสองตัวนี้มันเข้ามาได้จั่งใดนี่ อันนี้มันหม่องรถบัส คนถ่ารถบัสเด้นี่ โอ้ย เข้ามาได้จั่งใดนกสองตัวนี่ ไปพุ้นแล้ว ไปพุ้นแล้ว นกมันสิมาขึ้นรถบัสบ่ Tram tram เอ้ มาแล้ว tram มาแล้ว tram มาแล้ว